มื้อนี้บุ๋มอยู่จังหวัดบึงกาฬเด้อค่ะ มาบ้านหมู่บ้านพี่นิ เดี๋ยวมื้อแลงสิตำบักหุ่ง เดี๋ยวไปเก็บบักหุ่งกันค่ะ
มาแล้วครับ อืม
อันต้นต่ำๆก็มีอยู่ แต่ว่าบ่อยาก อยากกินต้นอยู่สูงๆ
เดี๋ยวก่อนนะ
อันบ่ยากมันสิบ่แซ่บแม่นบ่
เอ้ย
ได้แล้ว
<laughs> ได้แล้วหนึ่ง เดี๋ยว
พอแล้ว พอแล้วแหละ
เอาต้นอีกต้นหนึ่งเผื่อ
ต้นไหน ด้านนู้นเหรอ วางข้าวแลงกะ ไปเอาบักอิหยังก่อบักหอยเชอรี่สีทองบ่
หอย เชอรี่ทอง
เชอรี่สีทอง
เดี๋ยวนะ จะโอ้ยตาย
อันต้นมือปิดถึงก็บ่อยากกินดอก อยากกินอันสูงๆย้านมันบ่แซ่บ <laughs>
โอเค เรียบร้อยครับ
เอาอะไรอีกคะ
เอาบักเอิกบักเอิก
ไปเอาบักเอิก
บักเอิกบักเอิก
บักเอิกกับมะเขือขื่นคืออันเดียวกันบ่
ไม่ใช
ไม่ใช่เอาเหรอ
่ นี่
อ๋อ ไม่ใช่ อันนี้มันมีขน
บักเอิกบักเอิกครับทุกคน พอ
นี่ ทุกคนมันจะมีขน
เพราะว่า
แต่ต้นมันเหมือนมะเขือขื่นค่ะ
เราต้องเอาอันนี้ออกก่อน แล้วก็ไปล้าง เอาเล็บก็ดำแท้พ่อแม่พี่น้อง
บ่เป็นหยังดอก
อันนี้บักเลนบักเขียเขีย
อันนี้ บักไหน นี่เด้ อันนี้อิหยังก่อแม่ บักเขีย
เขียเขีย
บักเขียเขีย มาเอาพริกค่ะ เวลาผ่านไปประมาณ10 นาที เพิ่งดัง <laughs> ไฟติด <laughs> คนดังอิหยังวะ
หลังของแท้คนดังที่แท้
ถ้าไม่ดังไม่ติดนะนี่ อันนี้พี่นิกำลังล้างบักหอยค่ะ เพิ่งไปเอามาจากนา บัก
เขาเอิ้นว่า
หอยอิหยังนะพี่นิ
เชอรี่ทอง
เชอรี่ทอง
สิกินแล้วยังบ่รู้จักชื่อมันอยู่
<laughs> ไปเก็บมา เก็บเองพี่นิลงเก็บเองเดะนี่ เพิ่นเลี้ยงในกะชัง
เพื่อความนัว เดี๋ยวเราจะมารอให้หม้อมันฟดก่อน
โคตรไปเลย
ฟดแล้วแม่บอกว่าฟดแล้ว
ฟดแล้ว เอาลงได้
อ้าวหัวคิดไข่เขาเดี๋ยว
จั่งค่อยใส่ทีหลังก็ได้
โอเค ลง
อยู่ใน
แม่น
ไปแล้ว
ตู้พุ่น
เรา
แม่เอามาแตาหน้าอยู่ในตู้
นี่เป็นเชฟอินดี้ เราสิเฮ็ดจั่งใดก็ได้ ตามกะเยิม คั่วตามกะเยิม ใส่
ตะไคร้
หัวคิงไข่
หัวคิงไคหรือตะไคร้นะคะ
ลงไป
ดับคาว
อ้าวมันสุกแล้วเนี่ยฝามันหลุดแล้ว
หัวขาว
เห็นไหม
โอ้ น่ากินมาก ตาแซ่บ
แซ่บต้องให้อันหัวคิงไข่ออกฤทธิ์จักหน่อยก่อนเนาะ
ใส่ช้าไปนิด
เออ
<laughs> ครัวอินดี้ ครัวตามกะเยิมนะคะ ตอนออกไปเอาบักหอยไปเก็บอั่นผักกาดหินมานำ เขาเอิ้นอิหยังเกาะ วาซาบิ วาซาบิอีสาน สับบักหุ่งก่อนบัดนี้
ยังหาเขาอีเลิศบ่
แม่น
ฮะ
ทานผักอีเลิศ
กินแล้วต้องเลิศแม่นบ่ผักอีเลิศ
ไปกี่ไร่หลายอัน
ที่ล่าสุดที่นัดอติรุธมันไปอั่นอุบลแหม เบิ่งม่วนดีเดะ
ยังบ่ได้เบิ่ง EP
<laughs> เพิ่งเบิ่งมื้อใดวะ มื้อวานมื้อก่อน
ตำบักหุ่ง อัน บักพริกจักสิเผ็ดหรือบ่เผ็ด <laughs> เขาเอิ้นอิหยัง
เดี๋ยว ไสว่าบ่เผ็ดเบิ่งบักหลาย
เขาเอิ้นอิหยัง ลูกบักพริก
<laughs> ลูกบักพริก
เออ แต่ว่าก็ แซ่บ
เบิ่งครกกับสากก่อนเด้อ
แซ่บบ่แซ่บก็ขึ้นอยู่กับสากนี่ล่ะ
<laughs> ก็คือสิเป็นตาแซ่บเติบอยู่ดอกเนาะ <laughs>
นี่ โอ้ย เสียงดังฟังชัดอยู่นะ
ท่าทางสิแซ่บอยู่เดะนี่นะ <laughs>
มา แล้วก็ ใส่บักเอิก ใส่บักเอิกนะคะ โอ้ย ยุงก็กัด ใส่บักเอิก ด้วยความที่ บักเอิกมันส้มแล้ว เราก็ใส่มะนาวนิดหน่อย <laughs> ฟอง นิดหน่อย เออ เสร็จแล้วก็ ใส่บักเลน
บักเลนหรือบัก
เลน
มะเขือเทศ แต่ว่ามันจะเป็นแบบลูกเล็กๆค่ะ ลูกหน่วยน้อยๆเป็นหน่วยน้อยๆ
อุ๊ย
โอ้โอ้
โอ้ โอ้โอ้
โอ้บ่ได้กินดอกมื้อนี้
ย เดี๋ยวใส่บักพริกบ่หมด เอาแถม แถม โอ้ย เด้อ แต่บักเลนใหญ่เราอยู่ไส
อันยี่ห้อหยังนี่บ่บอกแม่นบ่
บ่บอก บ่ยึด
โฆษณาบ่เข้าโฆษณาบ่เข้าบ่คันบอกยี่ห้อ
บ่ยึดติด เอา
<laughs>
ความนัวไว้ก่อน
หนึ่งทัพพีเต็มเต็ม
1 ทัพพีเต็มๆ ตาย <laughs> เครื่องต้องจองเครื่องฟอกไตแล้วล่ะ
บ่ <laughs> ซุนไตอยู่หลังโรงบาลอยู่ดอกเนาะ
<laughs> แล้วก็ผงนัวตามใจชอบ
ป๊าดใส่หลายแซ่บหลาย
ตามใจชอบ เบิ่งฟังเสียง
ป๊าด
ดังโคบโคบ พู้นน่ะ พู้นน่ะ
โอ้
เออ <laughs> นิดหน่อย นิดหน่อย อันนี้นะ
พอมีรสชาติ
พอมีรสชาติ โอ้ โอ้ โอ้
เอานิดหน่อยพะนะ
โอ้ไม่นะ
ประมาณหนึ่งช้อนชาพู้นล่ะเอานิดหน่อยนั่น คุเลคุเล
มา โอเล
<laughs>
อืม แล้วก็เราจะใส่ตอนมันลงไปแล้วนะ แต่เข้มเลย <laughs>
สิบ่ได้ใส่น้ำตาลนำพู้นติ <laughs>
ไหน อือฮึ
ซิมได้ไปบัดนี้เอาผู้ถ้าซิม
ได้ โอ้ยมารีบตวน
มาสิซิมให้
<chuckles> ตวนคนเสียมนะเข้า
<laughs>
เป็นยังไง
แซ่บบ่ อืม
พอแล้วเหรอ
แต่มันจะออกเปรี้ยวๆนิดนึงแต่ผมชอบรสนี้
ใช่เพราะว่า
แต่พี่ชอบไหม
ได้เพราะว่ามันเป็นรสของบักเอิกไง
อืม แซ่บ
แซ่บ
บ่ต้องเติมเลยอะ
เออ
<laughs>
<laughs> แซ่บบ่แซ่บก็ต้องกินแซ่บแล้วใช่ไหม
แซ่บแล้วสำหรับบุ๋มว่าแซ่บแล้ว
โอเค กิน นี่ นะ
เอา
เดี๋ยวโจมช่วยกัน
ครกก็ใหญ่สากก็ใหญ่
<laughs> ได้กินบ่เนาะขวมซะเนาะ <chuckles> โอ้ยฟังเสียงขวดโคกเอาโลด แซ่บบ่แซ่บกะ มา จัดไป โอ้น้ำลาย
ดูดีมาก ตาแซ่บแฮง มื้อนี้กินข้าวแลงเด้บัดนี้ มีตำบักหุ่ง แกงหน่อไม้ ต้มบักหอย
ต้อง
เอ้าพี่นิ ซิมเบิ่งบักหอยแหน่มันแซ่บบ่
ชิมเบิ่ง บักหอยลักเพิ่นมา โอ้
อัน
นี่ โอ้ ต้องกินกับ ตำบักหุ่ง
อัน กระเบี้ยงน่ะจะมันเย็นเนาะ เย็นจ้อยๆอะโลด
แบบนี้
ป๊าดฟังเสียง
อร่อย
อร่อย <laughs>
แซ่บ
แกงหน่อไม้ซอส นี่ บ่รู้ว่าหม้องอื่นเขาเอิ้นจั่งใดแต่ว่าอยู่บ้านเอิ้นหน่อไม้ซอส อืม แซ่บ แซ่บทุกอย่างที่เจ้าของเฮ็ด
เอาผักอันนี้ ผักคุณเลิศเด้นี่
ผักคนเลิศ
ผักคุณเลิศ ผักกาดหิน อันนี้ผักหนอก อันนี้แตงกวา
กินกับ
ขออนุญาตอันแซ่บก่อนเด้อค่ะบัดนี้
เอาบักหุ่งใส่
คืออันอิหยังก็คือเมี่ยง
อืม
แบบแกงหน่อไม้กินตอนเที่ยงอะกิน ตอนแลงก็กิน
อืม อืม
แซ่บอีกคือเก่า
จักเขาเกี่ยมจั่งใดดอก ให้มันได้ก้นมันนะ แต่ว่าพี่เฮ็ดบ่เป็น
ได้บ่
ได้บ่ จะเป็นตำใส่บักเอิกมันก็สิส้มประมาณนี้ล่ะ
แม่น หนูอะเข้าใจว่าต้นอัน ต้นบักเขือเพีย เห็นมันใบกับหน่วยคือกัน เพราะมันมี
บุ๋มว่าบางเทื่อการใช้ชีวิตที่เรียบง่ายก็มีความสุขดีเดะค่ะ เบิ่งคลิปนี้แล้วมีผู้ใดคิดฮอดบ้านแหน่บ่น้อ